ไม่เกิน200ปกติ
อ้าวหาวองเหรอเฮียไม่ได้ถ่ายตอนกูหลับใช่ไหมไม่หรอกอย่านะเฮีย
ไม่ได้ค่ะ
แฉกูไม่ได้แล้ว ติ้งแหน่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 
ติงแน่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  ตอนนี้เป็นวิชาอังกฤษนะครับก็ นั่งห่างกันทุกคนเลย แล้วก็อาจารย์ของเราอยู่โน่น ก็เขาเช็คชื่อแล้วก็เดี๋ยวไปเรียนคาบอังกฤษต่อแล้วกัน
แขกเรียนเขามีส่วนเขาไปด้วยแล้วแต่รอบถ้ารอบสี่ก็จะเอาคะแนน GPAX ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นะ คะแนนห่างกันสัก2,000นี่ ได้กับไม่ได้เลยนะถ้าที่พอที่มันหนูก็ไม่ ทุกวันนี้ก็ยังสาย บางทีการ ไว้สอนออนไลน์อย่างเงี้ยก็ เยอะ ก็ ปรึกษาซึ่งกันและกันเดี๋ยวเราขึ้นมาห้อง7แล้วนะไป
Thank you, teacher. ก็คาบต่อไปเราก็ยังมีเรียนภาษาจีนกันอีกนะครับ นั่งแยกแน่เลย ช่วงนี้ social distancing นะครับ แล้วก็ ต้องนั่งคนเดียว โต๊ะหนึ่งเก้าอี้สองให้นั่งคนเดียว ปัง เราเข้า1-2ไปอ่ะอ๋อ ไปไกลกัน1-1มาก ก็เลยเรียนไม่รู้เรื่อง ตอนนี้อาจารย์เขาให้ย้ายห้องนะครับ ไปเรียนห้องจีนเหมือนเดิมเพราะนี้เป็นห้องของ ห้องภาษาอังกฤษนะครับ ก็ก่อนถึงห้องจีนเราก็จะมีโรงยิมนะครับ ที่นี่คือ เขาก็จะซ้อมลีลาศกัน แล้วก็มีกีฬาพวกบาสให้เล่นนะครับ เดี๋ยวขอไปเรียนภาษาจีนก่อนนะทุกคน ชีลี่ 好老师再见。ก็ได้นะ โอเค再见老师ก็ตอนนี้เป็นเวลา เลิกเลทมาเกือบ10 นาทีนะทุกคน เป็นค่าพักเที่ยงแล้วทุกคน
อันยองเอ้ยหนีฮาว
안 녕 大家好 안녕 안 녕
大家好
เราต้องพูดความภาษาอะไรดี
안 녕 저는
นี่ไงหาแรก
ตะวันฮางอิมิดา
บอกชื่อ
เอ้ยเอ้ย เนี่ยข้อสอบเนี่ย
ม.5 ล่าสุดจะขโมยข้อสอบไปแล้วค่ะ
ทำไมกูดูเตี้ยลงอ่ะสายตาเตี้ยลงอ่ะ
นี่คือข้าวเที่ยงเราโยเกิร์ตแล้วก็มีเจลลี่บิวตี้ข้างในกับ อันนี้ก็คืออยู่หน้ากระจกนะ ก็จะกินกันหน้ากระจกเลยแหละ ขออนุญาต ขอตัวกินข้าวสักครู่นะทุกคน ก็ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ จะขยับไปอ่านหนังสือชีตคณิตแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าต่อไปมีสอบแมทนะครับ เพื่อนโดนสอนคณิตหน่อย ตอนนี้เราหมดค่าพักเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะบ่ายโมงแล้วเราจะขึ้นไปสอบแมทกันนะครับซึ่งอ่านถามว่าเข้าใจไหม ก็นิดนึงแต่ถามว่าทำ
ถามทิปอีกแล้ว ถามทิปอีกแล้วค่ะทุกคนอะไรอ่ะ
ปงรอสอดแก้เอานะครับ ได้สอบแล้วเจอกันครับ ตอนนี้เราสอบเสร็จแล้วนะแต่ว่า คือทั้งห้องแทบไม่มีใครได้เลยเว้ยคือมันยากเกินไปขออนุญาตเก็บกระเป๋ากัน รู้แล้วค่ะ นี่ก็เล่นเก่ง เล่นเก่งเหลือเกิน สรุปวิชาแมทคร่าวๆในวันนี้นะคะก็ ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็เฮ มี10ให้10ตอนนี้เราจะไปห้องสมุดกันนะคะก็ไป ว่างๆก็ไปนั่งปั่นงานกันเนาะ ทำไมแสงเป็นงี้วะ
ก็กูสวยไง
โอ้มังกร
นี่คือการวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง โอ้โหไอ้เหี้ย
กอกที่ว่ากระจายแล้วก็ไม่เท่าสปอกกี้ที่บ้านก็ตอนนี้เราถึงที่ ห้องสมุดแล้วก็ เข้าไปทำงานกันดีกว่านะ เอ้ากูจะคัดจริงของจุฬาภรณ์ ก็เดี๋ยวเราไปปั่นงานกัน ข้างในห้องสมุดนะจ๊ะ ขออนุญาตทำงานก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ตอนเย็นๆก็น่าจะปั่นไปถึง 3 4 5 โมงตอนนี้เพิ่ง บ่ายโมงครึ่ง เอง แล้วก็วันนี้ไม่มีเรียนแล้ว ทำงานแล้ว
นี่ตาเขาสีดำกูสารแนเธอสีฟ้าเป็นไงละมึง
โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 3:40 กว่าแล้วนะครับก็ตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง จนถึงตอนนี้ก็ปั่นงานไป ยังไม่จบบทหนึ่งเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่เราต้องเก็บของกลับบ้านได้แล้ว เป็น better brush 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 แบบ อยู่ที่ไหนก็ต้องใส่แมสนะครับทุกคน นะคะทุกคน ผู้ชายหล่อจังไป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  โล่งแล้วอะตอนแรกคือคนเยอะมากทุกคน เยอะแบบเยอะมากตอนนี้คือคนโล่งแล้ว กระเป๋าใครวะ เก็บพัดลม โอ้โหอากาศข้างนอกโคตรร้อนทุกคน เราก็ต้องใช้บัตรในการสแกนกลับบ้านนะครับ
ไหนๆมึงก็หยิบบัตรเหมือนกันแล้วหยิบบัตรจากกระเป๋าเสื้อกูด้วยดิ
อ่ะ แสบขาค่ะ เฮ้ยอย่าสแกนหน้าตัวเองอ่ะ
มันไม่ติดกล้องโน้นก็
มันติดเชื่อกู
ใช่เหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวไม่ติด ว้า
ข้างอันนี้คือป้ายเมล์เราเหมือนว่าทรงเรือนไทย
ข้าวอ่ะ อยากแวะกินข้าวมากกว่า
จะไปกินข้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปดิ เราตอนเย็นนี้เราก็ได้ข้าวผัดกะเพรา กับไส้กรอกมาแล้วก็ชานมไข่มุกนะครับในราคา20 บาท ขอตัวไปกินข้าวก่อน เจอกันบนรถเมล์เลยละกัน ตอนนี้
โอ้ยรถคันนี้มารับกูนี่นะ
รถ พักนอนบ๊ายบาย 明天见啦
ขอไป
เจอกันเจอกันฝุ่นเยอะมากทุกคน แต่ตอนนี้ ร้อนมากเลยเดี๋ยวลงไปรอรถตรงสะพานลอยเราจะนั่งรถสาย538กลับอาณาจักร ก็ช่วงนี้มีโควิดก็อย่าลืมดูแล ตัวเองกันด้วยนะก็ถึงพักแล้ว ล้างหน้าอาบน้ำนอนกันเถอะทุกคน